สบายดีพี่น้องพี่น้องปองปายหมู่คู่ปัจจุบันสุคน มื้อนี้อยู่กับช่อง T N J Channel คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพาไปเอา
ชี้แนวผัดชีหน้า
ฝุ่น <laughs> เอาฝุ่นขี้งัวมาใส่ผักพี่น้อง ผักโพดฝุ่นนะ
สิพาพี่พาน้องไปขอ
ไปขอขี้พี่น้อง
ขี้งัวพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีเด้อจ้าสวัสดีเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอน ไปเฮาสิไปกันเลยเนาะ เลาะบ้านปลาไหลพี่น้องเอ้ย บ้านปลาไหลบนเฮาอยู่นี่แหละ บนเฮาอยู่บนเฮา <coughs> สอนนี่แหละ ไปกันเลยนะพี่น้อง
เจ็บก้นได้ทีละไผให้เจ็บ
เย้ย ขอโทษขออภัยในความสั่นสะเทือนด้วยพี่น้อง อากาศก็หนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทั้งเย็นแล้วก็ลม อากาศก็ร้อนๆหนาวๆจังได๋ รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้อง ดีๆนะ
เอาช็อตเด็ดนะ
ฮะ
เอาช็อตเด็ด
กูไม่อยากได้ในช็อตเด็ดฉันเนาะพี่น้อง แม่น้ำ บ่มีไปแล้ว
แน่ไปเห็นไปก็
เป็นหยังมาคือเจ็บแล้วบ่จำ ยังเจ็บซ้ำ
นี่แล้ววะ
นี่แหละเราอยู่นี่บ่
เดือดได้ บ่มีคน
นี่แหละเฮือนลุงตุ้ยพี่น้องเฮือนอาจารย์บัวเรียน บ่มีผู้อยู่บ่จัก โอ้เจ้าขายถ่านนี่เยอะ
ไม่มีคนอยู่เลยเจ้าค่ะ
ธุรกิจขายถ่านนะพี่น้องเอ้ย
ขอได้พ่อบ่
หึ พอใช่
พ่องัวเราอยู่เถอะ
มีซะ ผู้สิจัก
ขอผู้มี
บ่พอเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย
พ่องัวเราอยู่เถอะ
จะไปไสไปเฮือนพ่อเจ้าบ่
เรือนพ่ออ้ายบ่พ่องัวค่ะ
บ่ฮู้ยังว่าอยู่ บ่พอพี่น้องเอ้ย เพิ่นไป เพิ่นไปไสบ่
ให้
เพิ่นไปไร่พี่น้องเอ้ย มื้อหน้าก่อน เดี๋ยวผมมาตอนค่ำเนาะคันตอนเช้าสิพ้อเลาอยู่
แต่นี่ก็เจ้ายังไปให้ไปสวนนะคนเถอะ
อือ เฮาสิไป เอาขี้แกบพี่น้องบัดนี้ไปขอขี้แกบในโคกสีเขาเจ้าเนาะ
เออ ไม่ไปเลย
โอ้ลมแรงเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ไปเลย แรก ไปฝั่งแล้วติละ
ฮะ
ไปฝั่งละพวด
ครูพลอย
ก็
แม่น
รักเลย
ฮะ สิบพัน เท เทแต่ตีนมันไหน บ่ได้เทคานไหน
เรียนอยู่
เฮ็ดแล้วสิบพันละ
ไป
มีคนอยู่ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ้าขายคนละขายอยู่นะ เป็นเหตุการณ์กวนเขามา
เอานี่เอา กระสอบนี่ มาเบิ่งสนใจ กวาดขี้แกะพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเจ้าขายรถหนึ่งสิบพันผมบ่จัก
ขายใช่ไหม
ขายแล้วคู่มือนี่ เขาเจ้าเลี้ยงหมูพี่น้องเอ้ย สีขาวแล้วก็เลี้ยงหมู โอ้ธุรกิจเขาเจ้าบ่ธรรมดาพี่น้อง เจ้าเลี้ยงหมูไว้ขายพี่น้องเอ้ย คอกหมูเขาเจ้ากว้างกว้างนะ โอ้คัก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  ทางลง จะเอาเมื่อปกผักพี่น้องเอ้ย ผักบัวหัวนะให้มันเป็นหัว
ใจศีรษะทั้งสัก
บ่เข้าดอกมั้ง
กระสอบมาแต่อเมริกานี่ก็ค่ะ เป็นคือกันเนาะ ดึงกับแควดแควด
<laughs>
สอบนี่มาแต่ ยู เอส เอ พุ่นได้พี่น้อง ของน้ำเข้าได้เห็นว่าแล้วนี่
อืมนี่ว่าขัดขาดเลยก็ติ ไปเลยโอ้เก่งขนาดนี้ แบกกระสอบข้าวก็ได้ เปลือกข้าว <laughs> โอ้งัวเนี่ยมันกินเนาะ เอ้าเฮ็ดเพียง งัวกินแกบพี่น้อง ได้กระสอบมันก็มี ฮะ ขาดแบบใด เป็นหยังที่เจ็บช้ำและบ่จือ บรรทุกใส่รถจักรนั่นแหละพี่น้องมา ของข้าเจ้านะมา
ฮะ เดี๋ยวเราขอทิ้ง
เอานะไหม กลับเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ยังถ่ายอยู่จ้า เฮ็ดหน้ามุยุบอยู่ ลุกแต่บ่นอน บ่มีแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ปิดๆอยู่ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย พอสิฮอดพิดกันหลายเที่ยวอยู่ ได้สองสอบพี่น้องเอ้ย เฮาสิเอามาผสม ใส่ขี้แบ้ใส่ขี้ งัวพี่น้องแต่ว่าขี้งัวไปแล้ว ยังบ่ได้ เอาเข้าใส่นี่นะ เอาเข้าสวนบ่ ดีๆนะ รถ รถหมูปีนเด็ดบ่ได้ ไปเอาเข้า โอ้ยเข้าสวน เอ้ยฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดหัวฮอดสวนเป็นที่เรียบร้อย ถอกไว้ใช่เนาะ แล้วก็ไปเอาขี้แบ้บัดนี้ เฮาสิเอามาใส่ผักนี่แหละพี่น้อง ผักที่เฮาบ่งไว้นี่แหละ มันเบิดพุ่นแหละ เอามาแล้วเฮาก็สิขะล่นปนกัน แต่ว่าเพิ่นสิบ่ขะล่นบ่จักเพิ่นสิ ป้าไก่นะมานอน เฮ็ดผักเฮานะ แม่นบ่ คือว่าฮัก นี่ เนาะ พี่ช่างเลย จะว่าอิหยังเลย จักมันหยังเหี้ยพี่น้อง ไก่มันก็ต้องซะแหละนะบ่แม่น บ่หมากับแมวแล้วเข้ามา พี่น้องปองป่ายเอ้ย ไปเอาขี้แบ้แล้วว่าบัดนี้ เว้านำท่านผู้ชมเลย สิปิดคลิปเลย <laughs> ไว้ ปิดคลิปไปเลย
ปิดแล้วนะ
ฮะปิดปิดไว้ไว้ มาแล้วเราก็สิ คนดินก่อนพี่น้องเอ้ยจังสิใส่ ผักกำลังงาม มะถั่วก็กำลังเป็นข้าวแบ้พี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าสิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่ บ่ได้มีหยังหลายดอก จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละบ๊ายบาย